สวัสดีจ้าทุกคน เติมพลังก่อน ก่อนจะล้าง หน้าล้างตาบ่ได้ล้างหรอกวะ สิเช็ดหน้าเช็ดตาแล้วก็ อาบน้ำอาบในเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนผ้า คอลลาเจน คอลลาเจน วันนี้จะพากันไป บุรีรัมย์นะทุกคนเลย มัดขึ้นในไปหยังผมนั่นน่ะมันปกหน้าสิพลิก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 อยู่ทำไม หนังยางเอาไปถิ่มไว้ข้างนอกคนยายสิมัดก็ยังไม่ได้มัดเลย สูนี่ใส่ของนี่บ่ไว้กับที่เด้ ตัวแป้งนี้เวลาสิใส่ หยิบหนี้ ทั้ง หวีผมทั้งหนังยาง เวลายายสิใส่น้ำก้นหาบ่เห็นบัดนี้เฮ็ดให้อารมณ์ฉุนเฉียวเด้ เข้าใจความรู้สึกบ่เวลาสิเฮ็ดหยังมันหาบ่เจอ ถ้ายายอยู่คนเดียวนี่ คือของมันอยู่จั่งใดมันก็อยู่แบบนั้นเด้ บ่ได้ไปใส่
ยังยายไม่เสร็จ
แต่ว่าเวลาคนอื่นใส่น้ำน่ะมันเอาไปหนีคนอื่นน่ะมัน หาบ่เห็นแล้วมันใจหายตัว
เอาไปลูก ด่าทุกคนที่หยิบของไม่ไว้ที่เดิม
แม่
จะมาแม่เลยเหรอ
ก็แม่
เลย
กาแฟกัน แล้วมึงบ่เฮ็ดหยังมึงคือบ่เดี๋ยวใครหยังห้องท้องให้ลูกก่อนระบุมชั่วสิแล้วชั่วสิไปฮอดมันก็สิหิวเด้ ปั้นกินข้าวกินน้ำก่อนเขาชั่วเขาสิเปิดคลินิกน่ะมัน ขวบเก้าพุ่นแหละ
ก็สิบอกว่าดีเฮาวันนั้นเฮาก็ออกซ้ำนี้เจอสิไปส่งของ
ไปส่งอีหยังบ่ได้ไปส่งยากปานนั้นดอก หากินห้องท้องไปเจ้าก่อนไปหยัง
มาเอาขนมปังกินถึงจะกินข้าว
เจียวไข่ทอดไข่ดงไข่ดาวใส่ลาดซอสลาดแซดให้มันไปกินไป นี่หวังกินน้ำบ่หนาคักปานนั้น ก็จะได้กินหิวตาย ลูกน้อยๆนั่น กินข้าวกินยาให้มันเอาข้าวเอายาให้มันกินซะก่อน
เมื่อวานเรากินไข่กินปังกินขนมปังแล้ววันนี้กินไข่
แก้แพ้แก้หากน่ะกินลงไปบักเป่าอีฟางนั่น
กินไข่ทอด
อากาศก็สะลึมสะลืออยู่มันฝนสิมาอีกสักที
ไม่กินข้าวขนมปัง
ฝนตกลิ้นเบิดคืนเมื่อคืนพี่น้องฝนตกลิ้นเบิดคืนมาเลย
ปลาขนมปัง ขนม
ไปใครไปดาวไปลูกไป เดี๋ยวของไปส่งแล้วก็สิ
บอกพอมึงไม่ต้องเปิดบ่ทันได้ไป
พริกปลาร้าบองมันไปงานแล้วบ่ทันกินกาแฟอาบน้ำอาบไหนอยู่อะล้างหน้าล้างตาอยู่ บ่ฟังแม่มันหรอก ไงล่ะ4 โมง
ต้องฟ้าวแม่ไม่ได้อาบน้ำทำอะไรเลย
10 โมงเช้าพุ่นเขาเปิดคลินิก ฮ้อน คืนนอนบ่หลับ2 คืนแล้วหมู่บ้านนี่ก็ตี 1ตี 2เมื่อคืนนี่ก็เที่ยงคืน เบิ่งอันนั้นเบิ่งอันนี้อยู่ในโทรศัพท์อยู่อัน นั่นแหละนอนเล่นนอนเบิ่ง <coughs> คุยกับพ่อใหญ่ ตะเวนเติบได้3 ทุ่มบ่ถึง3 ทุ่มดีอ่ะ เราก็โทรเราเคยโทรมายามไหนเราก็โทรมายามเก่าแล้วพ่อใหญ่ยูเคก็ได้ วิดีโอคอล คุยกันแล้วกันนี่บ่จะอาบน้ำ2 ทุ่มครึ่งซุมื้อประมาณนี้ น้ำ2 ทุ่มครึ่งอาบแล้ว เขาบ่นอนก็ไป นอนเล่นเบิ่งอันนั้นอันนี้เบิ่งคลิปเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ในโทรศัพท์เนาะบางเทื่อเขาก็ไปอ่านคอมเมนต์ไปตอบคอมเมนต์บางเทื่อก็ คุยกับเพื่อนกับหยังทางไลน์ทาง Messenger โอ้ยฮ้อน ดึก บ่หลับบัดนี้ ผมก็ตกลิ้นเบิดคืน ไอ้ว่าสั่งของให้ลูกเนาะ ว่าอยู่ แคนาดา แกก็โอนเงินมา บัดโอน Western Union โอน Western Union บัดนี้ยายบลผัดอัน เมื่อนั่นไปที่ว่า ก็รู้อยู่ว่าไอเอกสารข้อมูลที่เฮาสมัครแอปของธนาคารน่ะ มันเบิดอายุตั้งแต่ยายบลไป อยู่สวีเดนน้ำไป อยู่นี่ที่เราโอนเงินให้ที่เราไปส่งเงิน Western Union ให้เรายายบลมากดมันกดบ่ได้มันเบิดอายุ ยายบลกลับมาบ้าน ยายบลมาโดนเพจ ขายบักทุเรียนคือว่ามันโกงอ่ะบ่แม่นโกงดอกมิจฉาชีพเขาไป แฮกเฟซเขาเลยยายบล ไป โอนเงินซื้อบักทุเรียนน่ะ ไปแกล้งความอ่ะเบิดหลายบาทนะเขียวนั่นน่ะ มันนี่ ยายบลก็เลยรู้ว่ามันไอเอกสารมันเบิดมันเข้าแอป มันเข้าเมนูเขาเอิ้นบ่แม่นแอปคือแอปเนี่ยเป็นแอป มันเป็นแอปของธนาคารที่เราใช้ได้อยู่แล้วแบบโอนนู่นนี่นั่นได้อยู่แต่ว่าโอนจ่ายบิลจั่งซั้นจั่งซี้ได้แต่ว่า ตัวเมนู รับเงินของ Western Union น่ะมันเบิดอายุ มันจะ3 ปี 2 หรือ 3 ปีนี่แหละต้องเฮ็ดใหม่เทื่อหนึ่งทุกคนต้องยืนยันเอกสารใหม่เทื่อหนึ่ง ยายบลก็ไปแจ้งเลยเด้ตอนนั้นไปแจ้งแล้ว เอาบัตรประชาชนให้เขา แล้วก็ยืนยัน นี่หยังเรียบร้อยแล้ว พอดีก็มาฮอดบ้านนี้มันก็บ่ได้ใช้เขาก็บอกว่า ใช้ได้แล้ว ก็มาฮอดบ้านนี้มันก็บ่ได้ใช้เพราะว่าบ่มีคนโอนเงินเข้าไป Western Union จักเที่ยแต่กี้เฮ็ดไว้เพราะหยัง อัน คือมันเฮ็ดรอบแรกนี่ มันครบวงจรมันนะบ่เมนูมันครบวงจรมันได้ทุกเมนูเลย บัดนี้พอมันเบิดอายุเมนูนี่มันเบิดอายุก่อนหมู่ แต่ก่อนพอยังรู้นี่เราจะถ้าเราสะดวกโอนแบบ Western แล้วก็โอน Western Union ถ้า บางเทื่อเราก็โอนเข้าบัญชีเลยจังซี่นะ ถ้าเราอยากใช้เงินด่วนๆจังซี้ เราสิโอนเข้าแบบ ทันทีแล้วก็ให้กด เอาหมายเลข10หลัก กดเข้าไปแล้วก็ใส่จำนวนเงินมันก็ได้เลยจังซี่นะแต่ว่าคันเราโอนผ่านธนาคารมันสิ2 ถึง 3 มื้อ เพราะว่ามันเป็นธนาคารต่างประเทศกับธนาคารไทยมันบ่แม่นแอปนะทุกคน บัดนี้เบิดอายุยายบลก็ไปเฮ็ดแล้วเขาก็ว่ามันใช้ได้แล้วเด้อ ก็คือจบก็บ่เฮ็ดหยังเลยก็บ่มีคนโอนมาจักเทื่อก็เลยบ่ได้ลองโอนแล้วก็บ่ได้ลองรับ มันก็เลย เพิ่งจะมีไอ้บ้างโอนมาเมื่อเช้านี่ก็เลยว่าก็เลยตื่นขึ้นมาก็เลยมาเฮ็ดไม่ได้ทุกคน เอกสารเบิดอายุพนันแสดงว่ามันบ่ถูกต้องอีหยังก็บ่รู้มันบ่ผ่านบ่ได้ ก็เลยเดี๋ยวว่างๆพุ่นแหละยังสิไปเอาอยู่ธนาคารไอ้ธกสธนาคารธกส อำเภอบ้านยายบุญนี่ก็นั่นอยู่ก็รับได้อยู่แล้วก็ไปรษณีย์ถ้าเป็นไปรษณีย์นี่มันจะไกลไปรษณีย์มันเป็นชุมพวงแต่ว่าไปรษณีย์ของเมืองยางมันรับบ่ได้ต้องไปไปรษณีย์ใหญ่ ก็บ่เป็นหยังเขาไปเอาอยู่ธนาคารธกสอำเภอนี่ก็ได้บ่ยากดอก ให้ว่างๆพุ่นละ แล้วก็ขอบคุณตรงนี้นะคะมื้อนี้ โอนเงินมาอนุโมทนา บุญเป็นเจ้าภาพบวช ลูกชายซอยยายบุญ1,000ขอบคุณน้องก้องน้องก้องก็โอนมา เมื่อวาน1,000แล้วบอกสิใส่ซอง ยายบลก็ขอซื้อที่อยู่ขอซื้อนามสกุลจริงเขา ก็จะมาใส่ซองเงินจำนวนของเพิ่นโอนมาเนาะ ยายบลจะมาใส่ซองแล้วก็ เขียนชื่อ ร่วมถวาย อนุโมทนาสาธุบุญร่วมถวาย ในการอุปสมบทครั้งนี้ ให้กับอัน หลวงพ่อ อุปัชฌาย์ มีอุปัชฌาย์ ที่เพิ่นเป็นผู้สวดให้เนาะแล้วก็ ครูสวดก็2องค์แล้วก็ ครูคัดนั่งคัดอีกก็เป็น10นั่นแหละเฮาก็จะมาใส่ซองอันนั้นล่ะ ในโบสถ์นั่นล่ะแต่ค่าใช้จ่ายส่วนนอกก็บ่มีหยังดอกก็บ่หยังมากมายเพราะว่าเพิ่นเปลี่ยนแผนแล้วมื้ออื่นยายบลจะได้ ไปค้างอยู่วัดป่า หนองสองห้อง แล้วไปเฮ็ดอาหารหวานข้าวให้เพิ่นสันอยู่หั่นซะก่อน แล้ว วันที่ เช้าของวันที่29หลวงปู่เพิ่นติดกิจนิมนต์ยามมื้อเช้าแม่นบ่หลังจากเสร็จกิจนิมนต์ยามมื้อเช้าแล้วจังสิได้พากันไปบวชทางพุ่นเพราะว่าอุปัชฌาย์ทาง บุรีรัมย์ เพิ่นนัดเวลาให้นาค หลายๆองค์ไปพร้อมกัน บวชก่อนเที่ยงบวชเสร็จแล้วก็คือ ได้สันเขาพอดีล่ะสันเขาเพลอหย่างประมาณนั้น เราก็เลยตามแผนนั่นเลยนะคะก็ตามแผนนั่น ฮัลโหลยอม ว่า
มากระจก มา
ญาติ บ้านน้องขอโทรมาบอก โทรมาถามว่าสิไปบวชมื้อใดญาติก็ตายบัดนี้ สิพากันไปเผามื้ออื่น มื้อฮื้อก็ยังสิไปบวชทางพี่เอ้า มีแต่งานอีหลีพี่น้องมีแต่งาน ตุจาหาเรียนหมู่ว่างอก็ไปขึ้นบ้านใหม่ลูกชายอยู่บัวใหญ่ กิจวัตรประจำวันแต่ละวันมื้อบ่ได้ไปไสก็ส่งลงอยู่บ้าน มื้อได้ไปก็ชีพจรลงเท้าเลยทุกคนเอ้ย มันก็สิประมาณนั้น นี่บ่งมาอ่าน ว่างๆยามมื้อคืนก็ นอนบ่หลับแม่นบ่ล่ะมานั่งหานั่งอ่านนอนอ่านเบิ่งคอมเมนต์อันนั้นอันนี้ ยายมึงก็ว่าช่วงนี้ เริ่มคันเว้าเรื่องผู้บ่าวเอ่ย เรื่องไสยกรรมเอ่ยมันก็สิมีแนวติมันก็สิมีแนวคิดต่างแม่นบ่โอเคบ่เป็นหยังนะคะยายบลรับได้เด้อแต่ว่า คนที่มองยายบลในแง่ลบเกินไปน่ะก็อยากให้ คิดใหม่แน่อย่าจะอคติหลายเพราะว่าเฮาก็มีสิทธิ์คิดต่างคือกันกับ FC คิดต่างนั่นล่ะแล้วก็เวลาเขาคิดหยังมาแล้วคอมเมนต์นี่หยังมายายบลก็อยากมีสิทธิ์อธิบายมีสิทธิ์เว้าสู่ฟังเนาะก็บ่อยาก คือก็บ่อยากเป็น เขาเอิ้นว่าจั่งใดอ่ะ เป็นเป้าหมายที่ให้เขาโจมตีหรือว่าให้เขาแบบ คิดผิดคิดเองอ่ะนะแหมทุกคนมันจะเป็นจั่งซั้น แล้วมันก็ไปเห็นหลายๆคอมเมนต์อยู่ดอก ไปเห็นหลายๆคอมเมนต์ยายบลก็ตอบไปเด้ยายบลตอบไปแต่ถ้าผู้ใดกดเข้าไปเบิ่ง คอมเมนต์ที่เขาเมนมาแล้วก็เห็นคอมเมนต์ที่ยายบลตอบก็อย่าสว่าเด้อยายบลเพราะว่า ยายบลเข้าไปเบิ่งประวัติการเม่นของเขาแล้วนะคนที่เม่นในรูปลักษณะแบบนั้นในแนวทางนั้นก็เม่นไปแบบนั้นตลอดแล้วบ่ได้มีเม่นดีดอก มันนี่ก็ก็บ่ได้มีหยังมากมาย บ่ได้มีหยังมากมายดอกวันนี้มื้อคืนนี่ยายบลก็เลยไปปักหมุดในความคิดของยายอันนี้ยายหยังจิน ยายจิน จินจินเพนจินพินนี่หยังเนี่ยฮะ จินเพ่นหรือหยังเนี่ย
จันเพ็ญเปล่า
จันเพ็ญจินเพ่นจันเพ่นนี่นะ เราก็เคยเม่นมาอยู่แต่เราก็เม่นแบบไปในแง่คิดของเรานั่นแหละยายบลก็ ในแง่คิดของยายบลแม่นบ่ เฮาก็เว้าเรื่องว่าไอ้ เรื่องผู้บ่าวฝอนั่นล่ะ ก็นู่นนี่นั่นใช่ไหมก็เว้าเรื่องว่านัดกันว่าสิมาจังซั่นจังซี่ แต่เราอะ แต่เราเขามาเม่นแม่นบ่อันคือยายบลมาเว้าสู่ฟังนี่อันที่ว่าฝอเก่าที่เขามาขอโทษ แม่นบ่ยายบลมาเว้าสู่ฟังเรา คุยกับเราแล้ว คุยกับพ่อใหญ่อันนี้แล้วก็เลยมาเว้าสู่ฟังว่าเราอะมาขอโทษ เราว่าเราเสียใจที่เราคิดผิดนู่นนี่นั่นเฮาก็มาเว้าสู่ฟังคือมันก็เป็นเรื่องราว Content ที่เฮา นำเสนอก็บ่จะไปคิดอีหยังมากมายเนาะอีหยังที่จะเกิดมันก็เกิดนั่นแหละอีหยังบ่เกิดมันก็บ่เกิด แต่ที่สิ่งที่มันเกิดขึ้นมาก็เป็นเรื่องเล่าเรื่องเล่าเรื่องคุยกันแล้วเฮาก็เอามาเป็น Content ในช่อง พอได้มีเรื่องเว้าพอได้มี Content มีสีสันแม่นบ่ล่ะถ้าบ่เว้าคนก็ถามหาคันเว้าก็ว่าเฮาเพ้อเจ้อจังซี่นะบัดนี้ เราก็เลยมาเม่นว่าเรามาเม่นว่ามีบทสารสู่ฟัง เราว่าอัน ฝรั่ง มันก็พูดไปอย่างนั้นแหละ ฝรั่งมันก็พูดไปอย่างนั้นแหละ บางคนบอกจะมาแต่ก็ไม่มาบางคนคุยมาเป็น5 ปียังหาไม่ได้ยังหาบ่ได้ยิ่งอายุ เยอะยิ่งอายุหลาย ยากฝรั่งมันไม่อยากได้ ผู้หญิงประมาณอายุ40แก่แล้ว ยากอยู่เด้อ อันนี้คือ ถ้าอายุ40ยังหาบ่ได้นี่ ถ้าอายุ40ยังหาไม่ได้ยากอยู่เด้อนี่50 60จังเฮานี่เบิดสิทธิ์แม่นบ่ เราก็เลยประมาณว่า เตือนเฮานั่นล่ะมันยากอยู่เด้อ ฝรั่งมันบอกว่าสิมามันก็บ่มาดอก บางคน คบกันเป็น5 ปีหามาเป็น5 ปี10 ปีบางคนหามาเป็น5 ปี10 ปีคุยมาเป็น5 ปี10 ปีก็ยังบ่เจอแล้วว่าเนาะคุยมาเป็น5 ปีก็ยังหาไม่ได้ยิ่งอายุหลายยิ่งหายากฝรั่งมันอยากได้ผู้หญิงแค่ประมาณ40 ปีนี่ แก่แล้ว ถ้าแก่แล้วนะหายากอยู่เด้อ แก่แล้วจะ60แล้วแก่แล้วหายาก วันนี้ยายบลก็เลยว่า อันเจ้า เอาอย่างมาเป็นบรรทัดฐานเจ้าอย่าเอาความคิดตัวเองมาเป็นบรรทัดฐาน เด้อมัน บ่จริงมันบ่อันเสมอไปดอกอีหยังสินะคือเจ้าหาบ่เจอบ่ คือเจ้าหาบ่เจอบ่เจ้าก็เลยเอาความคิดตัวเองมาเป็นบรรทัดฐานให้คนอื่นก็เลยวางสิวันนี้เราเลยตอบมาว่าเราอะมีผัวฝรั่งเราก็อยู่ยุโรปคือกันเราก็ได้ผัวฝรั่งมาหลายปีแล้วเราว่าอันที่เว้ามานี่ที่เห็นดอกเราว่ามันบ่ได้เสมอไปทุกคน เราเจ้าดิเจ้าไปได้จังไดข่อยถามเจ้าแน่ เจ้าว่าเจ้าได้ผู้บ่าวในเว็บก่อนสิได้เจ้าอ่ะสิบ่ได้คุยกันก็สิบ่ได้นัดจังซี่จิ แม่นบ่ มันก็มีคนนัดแล้วบ่มาก็มีมันก็มีคน นัดแล้วมาก็มีมันก็บ่ได้เสมอกันทุกคน แล้วเจ้าสิมาเว้าแบบบั่นทอน จะมาพูดแบบ เม้นแบบบั่นทอนคนที่กำลังเดินสายนี้อยู่อะสำหรับที่บนอะ บ่ได้โน้สนโน้แค่อยู่แล้วความคิดของคนอื่นไม่ได้มา เป็นเครื่องตัดสินให้ยายบน เลิกล้มโน่นนี่นั่นมันบ่แม่น บ่แม่นหมั่นหน้ามันโหนกหรอก คือ อีหยังที่เขาตั้งใจแล้วอะ มันไม่พ้นความพยายามดอกเสือโลด เราก็สิเครียดอยู่ว่าเยอะบุญว่าให้เรา แต่ก็แล้วแต่ล่ะเจ้าเม่นมาแบบนี้เนาะเขาก็ต้องตอบไปแบบนี้ตัว เดี๋ยวบัดนี้อีนางหนึ่งเด้อบัดนี้ อีนางหนึ่งอ่ะ เราเรียงมาผู้บ่าวเก่ากลับเข้ามาผู้บ่าวเก่า มากลับมางอ กลับมางอแล้วไอ้บุญก็เลยมาเว้า มาเว้าแล้วบัดนี้ เว้าแล้วมันเบิ่งคลิปแล้วมันบ่เฮ็ดอีหยังส่งสติกเกอร์หัวเราะ5555มา เราสิให้ยายบนคิดจังไดยายบนก็เลยว่า คืออีหยังส่งสติกเกอร์หัวเราะหัวเราะเยาะมานี่คืออีหยัง เสียมารยาทคักเนาะที่พิมพ์เม้นมีเยอะแยะแสดงความคิดเห็นเยอะแยะบ่เม้น ส่งสติกเกอร์หัวเราะเยาะมาแล้วยายบลเขาไปเบิ่งประวัติการเม้นของเขาเมื่อก่อนก็ไม่ได้ดีนะก็ไม่ได้มีอะไรดีนะ ยายบลก็เลยว่า สติกเกอร์หัวเราะคืออะไรหัวเราะเยาะเหรอคือเสียมารยาทแท้ยายบลเลยวาจั่งซี่บัดนี้เพิ่นก็เลยตอบมาว่าเสียมารยาทอีหยังเพิ่นว่าเสียมารยาทอีหยัง ก็ขำฝรั่งที่เศร้า ที่เขากลับมาคุยกับยาย เสียมารยาทอะไรก็ขำฝรั่งที่เขากลับมาขอคุยกับยายบล แค่คิดว่าเขาคิดได้ยังไงอยู่ๆก็อยากกลับมามันตลกไง ที่เขาบอกว่ายายบลชอบด่าคน ที่มีคอมเมนต์ Content อ๋อ ที่คนเขาบอกว่ายายบลชอบด่าคนที่มี Content สงสัยจะเรื่องจริงจริงสำหรับเธอนะ มันใช่เรื่องไหมล่ะ ที่พิมพ์มีเยอะแยะไม่พิมพ์อ่ะ ตลกเนาะยาย เห็นเขาเป็นอย่างเหรอเหรอ คือทิ้งไปแล้วคือเลิกคุยไปแล้วแล้วกลับมาขอขึ้นดีนี่ เห็นเขาเป็นอย่างเหรอเฮ้ยยายตลกเนาะพิมพ์มาดี อันนี้มึงเสือกส่งสติกเกอร์หัวรอฮ่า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 มาเอากูจะไปรู้ได้ยังไงว่ามึงเจตนาแนวใดใช่ไหมเพราะว่าเม้นที่เคยเม้นมามันไม่ได้มีไปในแนวบวกสักเท่าไหร่มีแต่ไปทางแนวลบดีธรรมดาหลายกว่านั้นนะแม่นบ่ล่ะแต่ยี่บนคิดวางไหนอ่ะ นี่แหละคนเฮาต่างจิตต่างใจแล้วเวลาโดนเราตอบกลับไปก็หาข้อแก้ตัวแล้วก็มาว่าเราว่าเฮาปากคอล้อร้าย เอา Content เอา ดา FC มาเป็น Content สมองคิดไหมเด้อสาวคิดไหม ยายบลบเป็นคนปัญญาอ่อนคักขนาดนั้น ถ้าอยู่อ่ะ เธอเม้นมาดีเธอแสดงความยินดี แสดงเป็นบอได้เรียนไหมคำว่า ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะได้เรียนมาไหมคำเนี้ย บ่แม่น ไปเรียนบนใดไปเรียนโรงเรียนใดที่เขาสอนตั้งแต่ กูอิจฉาหรือว่ากูไม่ชอบ หรืออีหยังประมาณเนี่ย มันมีข้อแตกต่างมันแตกต่างกันกับคำว่า ขอแสดงความยินดียินดีด้วยนะคะ อันนี้ครูไม่ได้สอนเธอแน่นอนพวกมูเนี่ยว่าได้สอนเธอแน่นอนมีแต่สอนคำว่า กูอยากแซะ กูเบิ่งแล้วกูคันแขวกูแซะ เบิ่งแล้วบ่มีหยังหัวเราะฮ่าฮ่ามาอย่างเดียว หัวเราะหาพระแสงอีหยัง ที่เม่นมีบืดบ่อยากไปหยังคือบ่เม่นคือบ่พิมพ์ให้เข้าใจ แล้วเฮาเว้าเรื่องเนี่ย มันก็หัวเราะเยาะได้ เห็นบ่ จังเฮามาบอกว่าผู้นั้นผู้นี้สิมาหาเฮาไปเจอแล้วคบแล้วมันไม่ใช่ก็เลิกลากันไป หัวเราะฮ่าฮ่ามานี่ หัวเราะฮ่าฮ่ามาเราเยาะเฮา มาคุยมาอวด ว่าฝรั่งชอบตัวเองเยอะแยะมันหน้าหลงตัวเองสุดท้าย ไม่มีใครมาหามิดซีรี555หัวเราะเฮาความสุขของพวกมึงนะคิดว่า ความสุขเวลาเจอคนที่ เขาไม่สมหวังแล้วก็แบบ สะใจอ่ะแต่ถ้า เขามีความสุขได้แบบนี้ เป็นปีแบบนึงซักดินซักง้อเพราะอย่าก้มกัดแตกเจ้าของตายพวกนี้นี่บ่รู้ ไป บอกไปบอกมาบอก ยืดเงาบือดอกคำสิบอก คอมเมนต์ ก็บนบ่ได้ว่าบ่ให้เมนเด้อให้เมน แต่ว่าคันเจ้าเมนมาในความคิดที่ต่าง ไปแนวลบอย่าบนสวนนะ อย่าบนสวนนะสิบอกให้ ถ้ามันชัดเจนในการเมนอ่ะ บ่แม่นว่าหยังไปส่งสติกเกอร์หัวเราะฮ่าๆมาห่วย ต้องหัวเราะในเรื่องหยังข่อยบ่ฮู้เนาะ เจ้าชี้แจงมาติ มันยังก็ตอบกลับเจ้าก็ว่า โอ้ แม่นคือคำเขาว่า ด่า FC ด่า FC เป็น Content ถ้าเมนมาในแนวลบอ่ะเจอแน่นอนสักวันหนึ่งอ่ะสักเม้นหนึ่งอ่ะต้องเจอแน่นอนล่ะ เจอตอบกลับแน่นอนเลย ว่ามีผู้ใดที่เขาสิมาปล่อยคน ด่าฟรีๆดอก เห็นบอกพวกเน็ตไอดอลดังๆ อินฟลูเอนเซอร์ดังๆเขาฟ้องกันบึ้มบั่มอยู่นะ อยู่ก็อย่าไปด่าเขา คิดว่าเจ้าของว่าดีสะใจก็ลองเบิ่งสันตัวเนาะ เอาสำนีทุกคนอย่ามาไปห้ามน้ำ แต่งตัวนุ่งเสื้อนุ่งผ้าไป คลินิกจัดการ ตัวเองให้เรียบร้อยก่อน บ๊ายบายนะคะทุกคน